สวัสดีแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยครับ มาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเนาะครับกับการเลี้ยงกระต่ายง่ายๆสไตล์บ้านเฮาครับ มื้อนี้ผมมาอัปเดต ชุดนี้เนาะครับมื้อนี้วันที่สิบแปดมีนาครับผมมาอัปเดต ให้พี่น้องเบิ่ง ก็คือชุดนี้ก็คือ อายุสี่เดือนเป็นแม่สาวที่ผมเก็บไว้ครับก็คือคัดไว้ได้หกแม่ทั้งหมดหกแม่ ชุดนี้สิมีอยู่สองซัมครับ สิเกิดวันที่สิบสามพฤศจิก ปีที่แล้วแล้วก็ยี่สิบสามพฤศจิกปีที่แล้วเนาะครับห่างกันอยู่สิบมื้อชุดนี้ผมคัดไว้เพราะว่าผมใส่เป็นพ่อดำภูพานหนึ่งทั้งสองแม่ครับคือชุดนี้ผมเป็นชุดแรกของผมครับที่ผมเฮ็ดได้ผมก็ ชุดนี้บ่ได้ปล่อยแม้แต่ตัวเดียวทั้งตัวผู้ตัวหยังครับก็คือมันสิได้อยู่สิบกว่าตัวชุดนี้ ชุดนี้ผมคัดตัวแม่ไว้ได้หกตัวที่เหลือก็สิมีแต้มมีหยังผมก็เฮ็ดเนื้อแน่แล้วก็เป็นตัวผู้แน่ครับ ก็ตัวผู้ก็เฮ็ดเนื้อไปแน่ครับที่มันมีหัวด่างจังซี่ครับ คือกระต่ายซ้ำหนึ่งนี่บ่สามารถที่สิเฮ็ดพันธุ์ได้ทั้งหมดทุกตัวนะครับก็สิมีตัว ที่น้ำหนักบ่ถึงตัวที่เป็นจุดแต้มจุดขาวจังซี่ครับเฮาก็ บ่ได้เก็บไว้ครับเฮาก็ คัดออกจังของผมนี่มีแม่หนึ่งครับตัวแม่ตาบอด น้ำหนักบ่ถึงผมก็ เอาเฮ็ดเนื้อครับตัวแม่แล้วก็ สิมีพวกแต้มจุดครับเป็นหัวด่างจังซี่ครับผมก็คัดออกเฮ็ดเนื้อ มีเกษตรกรหลายๆคนครับพี่น้องทั้ง โทรมาไลน์มา ทักเพจมาจังซี่ครับว่ามาอยากขอแบ่งกระต่ายคือบอกพี่น้องไว้ว่าตอนนี้คือผมยังบ่ทันได้มีกระต่ายแบ่งครับเพราะว่ามันมีคิวจองเข้ามาหลายคน ผู้นั้นก็จองผู้นี้ก็จองครับมันสิบกว่าคิวผมก็บ่ค่อยอยากรับปานใดเพราะว่า คือย้านพี่น้องท่าดนนะครับคันแม่นท่าดนแล้ว <laughs> มันก็สิ เข้าใจผู้ท่านะครับแต่ว่าการจองของผมก็บ่ได้รับเงินแม้แต่สลึงเดียวนะครับ <laughs> ผมจองผมก็ จองปากเปล่าครับให้ลงชื่อลงเบอร์โทรไว้คันแม่นกระต่ายพร้อมจังผมสิโทรหาก่อนที่สิส่งประมาณอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์จังซี่เนาะครับผมจังสิให้มัดจำ ผมก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ชุดนี้ก็สิเป็นชุด อายุสี่เดือนกับกับบ่ถึงสี่เดือนครับมีสองซัมชุดนี้ ก็วิทย์หน้าร้อนนี่นะครับผมว่าผมสิผสมไว้ประมาณพฤษภามิถุนาคลอด สิงหาก็สิได้แบ่งนะครับลูกมันถ้าบ่มีอิหยังติดขัด ก็สิได้แบ่งช่วง ชุดนี้ก็สิได้แบ่งลูกช่วงเดือนสิงหานะครับ ช่วงต้นสิงหาถ้าบ่มีหยังติดขัดถ้าผสมติดถ้าเลี้ยงลูกได้นะครับ คือผมก็อยากแบ่งอยากแบ่งนะครับบ่แม่นว่าผมบ่อยากแบ่งผมอยากแบ่งอยากให้พี่น้องไปเลี้ยงซุคนล่ะครับแต่ว่าคันแม่นผมแบ่งไปแล้วผมก็บ่มีกระต่ายที่สิมาต่อยอดนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจว่าสิเฮ็ดฟาร์ม <laughs> กระต่ายตอนนี้มีบ่ทันฮอดสิบแม่ <laughs> คันแม่นเฮาสิเฮ็ดฟาร์มนี่ครับกระต่ายอย่างอย่างขี้ร้ายก็ให้มันได้จักสิบแม่ซาวแม่ซะก่อนก่อนที่สิแบ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็ แบ่งไปบ่บ่หลายเนาะครับ <laughs> สำหรับพี่น้องที่จองไว้ก็มีหลายคิวเป็นสิบกว่าคิวนะครับที่ว่าผมบ่ทันได้ส่งให้ ก็คือโดนปานใดก็ท่าเพิ่นว่าช้าจั่งใดก็ท่าเพิ่นนะ ผมก็บอกอยู่ว่าในเพจ <laughs> ก็เห็นลงในกลุ่มในหยังก็เห็นมีพี่น้องลงขายก็หลายอยู่นะครับ แต่เขาเจ้าก็ อยากได้นำผมแหน่เพื่อสิสิบ่ให้เลือดชิดแหน่จั่งซั้นจั่งซี้นะครับผมก็อ้าว คันอยากได้คันอยากท่าก็ก็บ่เป็นหยังผมก็ลงคิวไว้ให้แต่ว่าตอนนี้ก็คือผมบ่บ่ทันได้รับการจองเนาะครับเพราะว่า จองโดนหลายมันก็ คือว่าล่ะครับผมก็เห็นใจเกษตรกรพี่น้องที่เพิ่นอยากเลี้ยงนะครับ คันพี่น้องอยู่ใกล้โซนใดส่วนใหญ่นี่ผมก็สิแนะนำไปให้ทางโซนพู้นเนาะครับก็คือผมก็สิแนะนำให้สำหรับเกษตรกรที่เพิ่น อ่าได้รับกระต่ายจากศูนย์นะครับผมก็สิ บอกว่าให้ทักไปถามคันอยู่โซนใดผมก็สิแนะนำไปให้จั่งซี้นะครับ ก็คือมีหลายๆเจ้าที่ผมแนะนำไป ทางโซนที่เพิ่นเลี้ยงก่อนผมเฮ็ดมาก่อนผมนะครับผมก็สิ อ่า ให้พี่น้องทักไปถามนะครับโทรไปถามประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับของผมนี่ก็ ผมก็สิเน้น เก็บไว้ก่อนนะครับช่วงนี้เพราะว่ากระต่ายผมอะมันบ่หลายคันแม่นผมแบ่งหมดมันก็บ่มีกระต่ายต่อยอด ก็คือช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนเนาะครับ ให้พี่น้องเบิ่งกระต่ายรักษากระต่ายไว้นะครับก็คือดูแลให้ประคบประหงมนะครับผม มื้อนี้มาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้แหละครับผมสวัสดีครับ